โอ้เป็นเม็ดเม็ดเลย
ไม่ได้เอาเต็มนะคะเอาแค่ เขามีร่องให้ ได้ไหม
โอเคโอเคโอเค
เรามาชิมมาชิมไหนมากินกินสบายกินดูสิอร่อยไหม
กินกินกินดูสิกินกินดูสิ
เนี่ยเอาช้อนน้อยไหมลูก
อร่อย
กินเม็ดหนึ่งวิ่งไปแล้ว สวัสดีค่ะพบกับเราสองแม่ลูกกับช่องสบายสบายดี วันนี้ พามาทำขนมค่ะ ทำขนมอีกแล้ว กันไกร ภาษาญี่ปุ่นอีกแล้วค่ะ เริ่มเลยนะคะ ชึบ ครับ
ต่อไป
อุปกรณ์
เดี๋ยวเอาผู้ปะได้
นี่ก็จะเป็นแบบแม่พิมพ์ค่ะ
ครับ
แม่พิมพ์ อันนี้ก็จะเป็นผง
ชิม ต่อไป
สีต่างๆ
บานา บ้า
ตัวหยดค่ะหยดเขามีวิธีให้นะคะเราก็ดูตามเขาเลยเป็นภาษาญี่ปุ่น
ไทย ค่ะ
ขั้นตอนแรก นี่ค่ะเขาใช้ถ้วยนี้ นี่ค่ะ ใช้ ซองนี้ ผสม เทใส่ในช่องนี้ ใส่น้ำถึงขีดกำหนดแล้วแล้วก็คน ใส่ โอเค ได้ยัง ได้ยังได้แล้ว เอาคน คนค่อยๆค่อยๆเอาช้อนคนช้อนคน พอผงละลาย เขาก็ให้เราเอามาเท โอเค ต่อไปนะคะเขาให้เอา3ซองนี้ เทใส่ช่องแต่ละช่องนะคะ เทลงไปเลย ค่ะได้ค่ะ ผู้ช่วยของแม่ เสร็จแล้วเก่งจังเลยค่ะ หยดน้ำ
จกน้ำ
ตามขนาดเขามีขนาดให้ คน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  หยอด พนักงานหยอดน้ำ ผู้ช่วยที่ไว้ใจได้
หมอ
เต็มยังเอาอีกเอาอีก ยังไม่เต็มยังไม่เต็ม โอเค ค
โอ้
น
ย
ช้อนหนูอยู่ไหนคนเอาช้อนคน โอเคเราก็จะได้มาเป็นสีๆอย่างนี้ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นช่องที่เขาให้เราผสมสีนะคะถ้าเราต้องการ สีเพิ่มจากที่เขามีให้มา แม่จะลองผสมสีตามที่เขาบอก เขาบอกว่าให้เอาสีเหลือง สีเหลือง ผสมกับสีแดง สีเหลืองผสมกับสีแดง หยอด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 ลงไปโอเค คนกันทีเนี้ยคนก่อนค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 น คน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  เราจะเริ่ม เขาให้เอาสีมาหยอดอย่างนี้ สีเหลือง หยอด หยอดหยอดหยอดมันก็จะเป็นเหมือนไข่ปลาค่ะ หยอดลงไปก็จะ เป็นเหมือนไข่ปลา ไปเอาอีกไปเอาอีกไปเอาอีก
เอาอีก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 บีบบีบโอ้เป็นเม็ดเม็ดเลย
เอาอีกเอาอีก หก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 ซะ เอาอีกเอาอีก เอาสีนี้ด้วยสินี่เอาพวกนี้ด้วยเอาบีบบีบบีบขึ้นมาเอาไปยอด เอาอีกเอาอีก เอาทางนี้ก่อนเอาให้หมดเอาให้หมด นี่ยังไม่หมด เอาทางนี้ เอาอีก โอ้ดูมันเป็นไข่เลยลูก
ใครอ่ะ
เห็นเม็ดเม็ดไหม
หอยอ่ะ
ไข่เลย
หอย
โอ้เป็นไข่เลยนะบอกว่าป้าดิ
ไหนมันเป็นยังไงนะลูก
บอกว่าป้าดูมันเป็นไข่เลยบอกป้า
หอยหอย หอย หอย
เสร็จยังเสร็จยังเสร็จยัง
โอเคมาวิธีต่อไปมาแม่พาทำ
ไปอยู่ข้างแม่ไป
ใส่ให้มันโดนใส่ให้มันโดนใส่ให้มันโดน ยอดใส่เข้านี่ก่อนใส่ให้มันเต็ม
เอาแล้ว
ตักมาหาตักมา ตักลงมาไหมหยอดเอาตักมา ผสมไปเลยลูกเอ้ย เก่งอ่ะ ตักมา เฮ้ยใส่นี่ก่อน ใส่อีกใส่อีก ใส่อีกใส่อีก
ไม่ใช่
เอ้าไม่ใช่ได้ไงอะใส่อีกสิ ไม่ได้เอาเต็มนะคะเอาแค่ เขามีร่องให้ อร่อยไหม
รสชาติเป็นไงคะ
อร่อยไหม
อ้าวหนูตักกินอย่างเดียวเลยเหรอลูกก็ใส่นี่ก่อนเดี๋ยวแม่พาทำ
อร่อยไหม สบายบอกว่าอร่อย อร่อยไหม
แม่แข่งคุณลูกคุณลูกตักกินคุณแม่ตักใส่ คุณลูกกินอร่อยเลย สบาย
อร่อยไหมคะ
เป็นไง
อร่อยมาก มาก
ได้อย่างแม่
ก็อีกตัวหนึ่งมันยังไม่เต็มมันสบายกิน มันเลยขาด ก็เลยแบ่งต้องแบ่ง มันเลยต้องแบ่ง จากที่แม่ดูเราหยอดผงนี่แม่หยอดผงหยอดไหม หยอดผง หยอดผงค่ะ เหมือนคล้ายๆเป็นผง ยึด
สบายก็อร่อยอร่อยไปตักกินอย่างเดียวเลย
ชอบมากเลยนะสบาย
ชอบ
อร่อยไหม อร่อยไหม
นี่ป้าพาทำ ป้าทำให้ อร่อยไหม
รูปเนี้ยนะแม่ไม่เข้าใจแต่รูปเนี้ยแม่เข้าใจ นี่ไง โอ้มา
เดี๋ยวแป๊บนึงลูกให้แม่แกะให้ครบก่อน
นี่เอาอีกเอาอีก ช่วยช่วยเองอ่ะอีกหนึ่งตัวอ่ะช่วยอ่ะออกมากด อ่ะกดอึ๊บอึ๊บอึ๊บได้แล้วเอ้ยได้แล้วเย้ปลาหมึกปะ อ่ะได้แล้วค่ะนี่ไง ได้ไหม เรามาชิมไหนมากินกินสบายกินดูสิอร่อยไหม
อร่อย
เอาช้อนน้อยไหมลูก โอ้โห กินดูสิอร่อยไหม นี่ไงช้อน ตัก กิน
อื
โอ้โห อร่อยไหม ได้ไหม ไหนมาชิมหน่อยสิ มาชิม
ไหนหน่อยอะไรใช่ไหม ใช่ไหม
หวานไหม
ไปใช่ไหม
อ่ะชิมดู ก็เหมือนเดิมนะ ก็เหมือนเดิม มันถามว่าอร่อยไหมก็แม่ว่าก็อร่อยนะ ความซ่าๆเปรี้ยวๆนิดๆ
มัน
ต้องทำไฟแล้วนะไป
โอ้ <laughs> อร่อยไหมโอ้ยังหมดละกินกินกินละ เม็ดอร่อยเลย อืม
กินเม็ดหนึ่งวิ่งไปเลย อะไร วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากติดตามช่องสบายสบายดีด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ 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 เฮ้ยบ๊ายบาย อร่อยไหม